เดินไปนู่น
ปลานิลคลองเจ๊กครับผม ลุงแกหมาน เอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่เลย
เอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
ปลานิลโอ้ใส่ง่ามอยู่แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ เพื่อนๆนานาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม สายลมบ้านทุ่งครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับช่องตกปลาหาอยู่หากินแบบสไตล์อีสานครับ อ่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาตกปลาครับผม คลองเจ๊กครับมื้อนี้ มาตกปลามื้อนี้มาเจอลุงเพิ่นกำลังลงเบ็ดครับผมก็เลยขอแจมเพิ่น ตกปลานำกัน ลุงก็ขาประจำประจำคลองเจ๊กเลยครับพี่น้อง โอเคครับมื้อนี้ก็สิมาตามหาปลานิลคลองเจ๊กเช่นเดิมครับผมสิหมานบ่ก็มาลุ้นนำกันครับผม ดูดิได้ป่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วแต้มแรก อะไรลงนินหรือเปล่า โอ้โหปลาหมอ ใสงามเลย โอ้โหกินอะไรกินเม็ดโฟม
ไม่โกงแล้ว
เออก็ว่าอยู่ทำไมมัน
แงะไปเอาเชือกมันหย่อนมากองนี่
เอ็นมันยานจัง เออ
ไอ้คุณพี่เนี่ยก็กินก็กินย้อนอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะไปวัดดูมันกินไส้ไก่หรือเปล่าเห็นมันดึงบ่อยเหลือเกิน อ๋อแต้มแรกของลุงครับปลาหมอตัวสวยแล้ว
มามาแต้มแรก แรกแล้ว เปิดหมวกคุณพี่หมอ
ครับพี่น้องแต้มแรกของผมครับผม อ่าตัวนี้กิน มิดโฟมครับ เออ ได้ไวยังลุง ปลาเข้าเลยเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย อู้ตัวสวยเลย
วางครับพี่ตักตักให้หน่อยครับ เนี่ยที่ตักเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ตัวสวยเลย
ปลาอะไรวะอีดูดหรืออะไรวะเนี่ย
กันดูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะครับ
ไม่ดำปื๊ดเลย โอ้ย
โอ้ยไม่ต้องตัก ไอ้เหี้ย
ลากขึ้นมา
โอ้ย ว่ามันกินตั้งแต่เมื่อไหร่วะดึงทำไมไม่มาวะ
เออ กันดูด
ไอ้เหี้ย ตัวเป็นครึ่งโล
หมดเลยผม
โอ้โอ้ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ยไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่ หรือว่ามันขาดหรือเปล่า ไม่ขาดนะ อู้ดึงตั้งแรง
เออ
เอาแล้ว กระดิ่งกระดิ่ง
ร้อนเนี่ย ดูดู
อ้าวอยู่อยู่อยู่ปลานิลหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ คนนี้คนนี้
นินไซส์สวยเลย อุ้ย ลุงจัดอีกแล้วครับนี่ครับพี่น้อง ปลาของลุงครับผู้ปลานิลใสงามเลยครับผม ครับ
ในกอง
มาอีกแล้วลุงจัดไป
ในกอง
โอ้ยแปดเซียนครับพี่น้อง เซียนรุ่นใหญ่เพิ่นจัดอีกแล้ว เนี่ยรุ่นเนี้ยสองตัวโลกำลังดีเลย โอ้ เรียบร้อยแล้วเข้ากระชังแต้มที่สองของลุงแล้ว ผมยังได้แต้มเดียว
ไม่ใช่ของผมนะดีดังอ่ะยังอยู่เลยอ่ะ
ตัวนี้อ่ะ
<laughs> ยังอยู่
เนี่ย
เออคาริมสุดนะครับนั่นน่ะ ก็มันดึงสั่นไม่รู้กี่ทีถ้ากี่ทีแล้ว
เกียร์หรือเปล่าโอ้ดูดิ
เออตะเพียนกับปนิน
อุ้ยหลุด
ฮะ
หลุด
อ้าว
โอ้
โอ้มันดึงต้องไม่รู้กี่ทีแล้วเนาะ
อะไรดึงมาง่ายๆเนี่ยหลุดอีกแล้วหรือว่ามันขาดหรือเปล่า ตัวนี้หลุดบ่อยมากเลย อะไรวะ ดึงมาหนักๆอยู่นะ
กินเหมือน เหมือนปลานิลเหมือนปลานิลหรือว่าปลาตะเพียนทรงเครื่องนะครับ น่าจะอยู่
เอาละ อยู่ป่ะ
อยู่
อยู่อยู่โอ้ยวันนี้ลุง
ปลานิลมาแล้ว
หมานจริงๆวันนี้
ปลานิลมาแล้ว
โอ้ปลานิลอีกแล้วนะ ไม่ใช่ปลาซ็อกเกอร์นะ
ปลานิล ไอ้เบ็ดกันนี้ไม่
<laughs>
ไอ้ลอกอันนี้ตัวนี้ไม่ถูกเลย
นี่ครับ โอ้ยลุงเนี่ยใช้งามอีกแล้ว
เฮ้ยมันมันพันอยู่แถบไหนกันแน่เนี่ย
โอ้ยตัวนี้ใสงามเลย
อ้าวเหี้ยแต่กระดิ่งร่วงไปไหนวะเนี่ย
เออ นู่นๆอยู่เนี่ยนี่ครับพี่น้อง
พอโทษกระเด็นไปโน่น
ปลานิลคลองเจ๊กครับผม ลุงแกหมานอีหลีเหยื่อแกดีอีหลีครับ แต่เสี้ยนใหญ่เลยมันเนี่ย โอ้ยครึ่งโลได้แต่เนี่ย
น่าจะได้อยู่
ได้ไซส์งามเลย อุ้ยตัวงามเลย เหยื่อลุงมันนี่ก็เพกไผ่เขียวใช่ป่ะลุง
นะ
ของลุงใช้ไผ่เขียวใช่ป่ะ
แต่ว่าเจ้าผมไปซื้อใบเขียวก็ลำอ่ะ
โอ้
ก็บอกว่าไม่มีขนมปังขนมปังมันไม่เหนียวมันมีขนมปังมันไม่เหนียวครับ
อ๋อ โอ้ลุงวันนี้ดวงดีจริงหมานมากเลย
เพราะว่า
สองแต้มแล้วลุงผมยังไม่ได้สักตัวเลย
เพราะถ้าใส่ขนมปังมันเหลืองเหนียวครับ
เออ
ย้อนยิงย้อน
ลุงเอาอีกแล้วตัวสวยอีกแล้ว มัวแต่ไปเก็บรถเมื่อกี้เนี่ย รถถ่ายซ้ำ ครับโอ้ไปเด็ดปลานิลตัวงามอีกแล้ว
โอ้เหี้ยเลย
แต้มที่สาม
กระดิ่งกู
ยิงอยู่ไหนอ่ะ
ลงไม่น่าลงน้ำนี่ว่ะ
เออใสงามเลยครับ
มันดึงย้อนเนี่ย
โอ้ลุงเนี่ยแต้มที่สามแล้ว แซงผมแล้วเนี่ย ตัวที่สี่แล้ว
เหี้ยกระดิ่งกระเด็นไปไหนเลยวะเนี่ย
แต้มแรกป้าหมอแต้มสองปลานิล แต้มสามแต้มสี่ปลานิลครับผมเอาอีกแล้วโอ้ลุงเข้าดีแล้วเนี่ยอยู่เปล่า
เฮ้ยอย่าหลุดนะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว แป๊บเดียวเองครับ เอาไปเมื่อกี้เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย ปลานิลโอ้ใส่งามอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
เอ้ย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 
โอ้แต้มที่ห้าละ ปลานิลสี่ตัวแล้วเนี่ย ลุงจัดหนักเลยวันนี้โอ้สุดยอดเลย
ถ้าหลังทุเลาแดงก็บ่อที่เคยวางกล้องไป ว่าเขาบอกสี่ห้าตัวตัวที่ห้ามาเลยว่าลุง
โอ้ดึงดึงดึงแรงมากเลยตัวเนี้ย ดูคันเบียดโน้มเลย
เหมือนจ็อกเกอร์เลยว่ะ
ฮะ
จ็อกเกอร์ว่า
แล้วก็เหรอ
เพราะว่าปลานิลมันต้องดิ้นนะครับ
เออทำไมมันดึงไปอย่างนั้นอ่ะ
โดป่ะวะ
ลุงดึงดึงดึงเอาปลายคันมาเนี่ยปลายคันลงเนี่ยมันจะดึงเข้าหูนู่นแล้วน่ะ
โอ้ตัวดำปีเลย
อ่ะ
เดี๋ยวมาเข้าข้องกลาง เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ทำไมมันดิ้นแรงยัง
เฉยเฉย อย่าลาก
เอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่เลย
มัน
อุ้ยลุงจัดอีกแล้ว
จะลากขึ้นบกอย่างเดียวเลย
ว่าอยู่ทำไมมันดิ้นแรงอย่าง โอ้ยลุงวันนี้จัดอีกตัวใหญ่เลยเนี่ย
อย่างนี้ใจสวยแต่แต่ตกหลิวนะ
อืม
โอ้สุดยอดเลย วันนี้แพ้ลุงจริงๆวันนี้
เกิดไปนั่งตรงกระป้อมอ่ะ
ป้อมตกอยู่ไหน โอ้เกี่ยวสองตัวเลย
เกี่ยวสองดวงเลยเบ็ด
เกี่ยวทั้งปากเกี่ยวทั้งเหงือก
เงียบแล้วทีนี้
ยังอยู่
ไม่ได้นั่นแหละ ตั้งกล้องหรอก
มัวแล้วตั้งกล้องเดี๋ยวปลาหลุดจะเป็นเรื่อง
อ้าว ทำไมเบาจังอะลุง
หลุดแล้วมั่งก็มันตอดต้องนาน อยู่ว่าปลาอะไร
โอ้ย เนี่ยไซส์กำลังสวย แต่ทีนี้ไซส์ตากแดดเอ้ยเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้
นี่เมื่อวานก็ ตกยี่สิบตัวของปลาตะเพียนทำใส่ตากแดดแดดเดียวก็เย็นนี่ หลานสาวทอด
เหมือนจะไม่อยู่เลย
ไม่อยู่แล้ว หลุดไปอย่างหลุดไปหลายครั้งแล้วนะตัว นาวัดให้ นะดูดิตัวสวยป่ะ หนักป่ะ
โอ้
อ๋อเขาเปิดหน้ารอบ
เสียงเบรกไม่มีด้วย
ฮะ
โอ้ไอตัวนี้ไม่มีเบรก
ไม่มาตัวสวยตัวสวยสวิงดีกว่า
โอ้มาอยู่อุ้ยสวยสวยเลย
ปลานิลปลานิล
สวิงดีกว่านะ
มันตัก
ที่ตัก
มันตักก็แน่นอน
เอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
เออปลอดภัยไว้ก่อน
ปึ๊บ นี่
เออ
โอ้ยขอบคุณครับ
ลายสวยด้วย แสดงว่าที่หลุดๆยอดของปลานิลนี่แหละที่กระตุกอยู่
วันนี้ตัวแรกครับวันนี้ครับพี่น้อง
หลายเที่ยว
<laughs> ว่าจะได้ มาได้ตอนเย็น
สวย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 
จะได้นะ
ฮะ
แต่เช้าอ่ะเนี่ยหลุดไปสามครั้งแล้ว
ก็ปล่อย หลุดไปสามสี่เที่ยวแล้วว่าตกอยู่เนี่ย
ถ้าปลากินคันงงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยวัดแรงหรอก เพราะยังไงมันติดอยู่แล้วมันอมแล้ว
เช้าก็ดึงอย่างนี้แหละเมื่อเช้าเนี่ย ดึงแรงมากเลย
ถ้าดึงแรงนะอย่าวัดส่วนแรง บางทีปลามติดเหม็นจะปากมันฉีกเลย พวกปลานิลปลาตะเพียน
เออ จะพูดถึงที่เนี่ยตัวไม่โตเท่าไหร่หรือว่าตัวใหญ่แต่ปลามันอ้วนมันอ้วน
ครับผมครับ
นะ พูดถึงอ่ะ
ได้แล้ว
อ้วนดิลุงเล่นมาอ่อยทุกวัน
ใน
ไม่อ้วนได้ไง
ฮะ
เอาให้น้าเขาวัดให้ครับ
เปิดหน้าลอกแล้วเนี่ย
โดนอีกแล้ว
เปิดเปิดยัง
เปิด
เปิดไม่เปิดไม่เปิด
วันนี้ไม่ได้เปิดเหรอ เอาอีกแล้วครับโอ้ยมันเห็นมันตอนแรก มาเรียกปลาอะไรโอ้โห
อย่างนี้ ถ้าถ้าอย่างนี้ตอนนี้ ใช้ ย่อมมาโออยู่
ไปแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว ครับพี่น้อง มาแล้วครับป้านิน หน้าเพิ่นวัดให้ครับผม
ผมว่าโคตรอยากตีเข้าเหมือนกันเลย
เออ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันชอบมีคนกวน
อืม
พวกน้ำหอยอ่ะ
อู้ สุดยอดเลยลุงดอกเนี้ย ดึงแรงมากเลยนะ โอ้ ใหญ่แล้วครับ อ๋อ ร้อยโอ้ลุงได้ตัวงามเลย
อ้วน
ปวดเลยแรงมากเลยนะ
อืมคันโค้งเลยอ่ะ
งามมาอีกแล้ว วันนี้ลุงได้ตัวที่เท่าไหร่แล้วลุงตัวที่หกแล้ว
ที่หกนะ
โอ้โหวันนี้จัดเต็มเลยวันนี้ วันนี้ลุงแกหมานี่เลยครับพี่น้อง ภาพอาจจะมืดน้อยนึงนะครับ ยอด หน้ารอบที่สองจัดเลยใช่ป่ะ <laughs>
อยู่ไหมเนี่ย โอ้ไม่อยู่เบาครับ
ฮะ
เบา
เบาเหรอ เผื่อเป็นปลาตะเพียนนะ
ไม่แน่หรือจะเป็นปลาเพียน
เออโดนอยู่
อ้าวหลุด
อ้าว ดูแล้ว
หลุดแล้วโอ้ น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะ
เออ มันวิ่งพุดไปเมื่อกี้เนี่ย
วิ่งนำหน้าเบ็ดหยุดเลย
เออ
เพียน
ปลาตะเพียน โอ้
โอ้โห เอาขึ้นมาแล้วจะปล่อยอีกเลย
ไซส์กำลังพอดี
ไหลลังสวย
อ่าก่อนกลับบ้าน ครับวันนี้ก็อยู่จนถึงเย็นกับลุงแกเลยครับผม ครับวันนี้ลุงแกกับหมานกับผม หลายตัวอยู่ครับปลานิลแกได้มื้อนี้ นี่ก็เย็นแล้วครับเดี๋ยวผมจะว่าสิเก็บเบ็ด ครับไอ้ครับห้องแล้วครับผมพี่น้อง กลับมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมในเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้องพอแล้วครับมื้อนี้ ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานของลุงแกมื้อนี้ครับผม เซียนรุ่นใหญ่ อันนี้แกหมานครับผมปลานิลมีแต่ใส่งามๆเลยครับ นี่ครับผมเออปลานิลเนี่ยพี่น้องให้เบิ่งเอาเลย สุดยอด โอ้กล่องเปียกมั้ยล่ะ หนาอยู่ประมาณสามโลนี่แหละครับพี่น้องปลานิลเพิ่น มีปลาตะเพียนหน่อยแก้มาอยู่ครับผมกับปลาหมอ โอเคครับพี่น้อง นี่ถือว่าหมานอยู่ครับลุงแกสุดยอดเลย แต่เยอะก็ผมเลยผมผมได้ประมาณโลนึงมื้อนี้ พอ พูดเสร็จก็เอาเลยเบ็ดเพิ่น
ไม่อยู่
อยู่วะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้น่าเสียดายผมวิ่งเกือบมาไม่ทัน
กินดูจึ๊บจึ๊บ
เนี่ยครับผลงานของผมมื้อนี้ครับพี่น้อง
ดูดวก
ครับ
ไป
ถือว่าผ่านอยู่ครับ ปลานิลก็ใส่งามอยู่ นี่ครับปลานิลก็ใส่งามอยู่ครับตัวนี้ครับประมาณ หกขีดเจ็ดขีดแล้วครับผม มีตัวหน่อยติดมาตัวหนึ่งประมาณสามขีดครับ นี่ครับปลาตะเพียนหลายตัวอยู่ครับผมพอได้ทอดอยู่ครับมื้อนี้ ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับพอได้กินอยู่ ยังแพ้ลุงแกอยู่ โอเคครับพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่ง สวัสดีครับ